ไม่ล้างเลยเออนอนข้างกูจับมันเจือลำกังเหยียดผม และน้ำไม่อาบจริง ใช่เจือในหดกลมดิกมันใช่จักเหยียดผม แล้วหรือ แล้วไม่รู้ว่าเมียเลยเปรต แล้วไม่เหมือนเมียชาวบ้านเมียกูจ้าพุทโธโตตุกกังเออ เวทนาเอง เล็มไปได้เมียคนแก่น้อยเนี่ยคนแก่ที่แก่ต้มพอนนี่ นายเมียคนแก่ที่แก่ต้มพอนเน เคยติดต่อให้มึงละเมียคนนี้ผู้ช่วยติดว่า เคยก็ผู้ช่วยติด ผู้ช่วยติดแค่นี้เออ แกติดต่อให้กูคน และคนดีๆแกก็ไม่ติดต่อให้ ปันเปลือติดต่อคนตาบอดให้กูแรงเลยเป็น ติดต่อเมียคนตาบอดให้รู้เออ แต่เมียคนตาบอดนี่ดีอย่างเว้ย ตามใจกูนี่ไปเที่ยวห้องอาหารตรงนั้นเหยียดผมตามไม่โท ตามไม่โทเออ แต่นู่เล่มบอดแต่ตาเลยป้าเปรตเสียแล้วรู้ เมียป้าเปรตเออ ว่าด่ากูไว้เถงเออไม่ใช่ด่าจำด่า เล่มด่าปันเปลือว่าด่าตามแพทย์โรงพยาบาลสั่ง ด่ายังไงว่าด่าตามแพทย์โรงพยาบาลสั่งเช้าเที่ยงเย็น ก็นอน ก่อนอาหารและอย่าลืมดื่มน้ำตามมากๆนะคะว่า แล้วเพื่อดื่มน้ำตามมากๆก็ด่ากูคอแห้งแล้วแหละ เออ ขนาดหน้าบ้านกูมีต้นหมวงอยู่ต้นว่ามันด่าลูหมวงรวงตั้งต้นเลยมึงเลย เริ่มด่าเอาหรือลูหมวงรวงตั้งต้นไม่แจ้ด่าเราขึ้นไปเฮิมอยู่กันนี่ ตั้งแต่เช้า แล้วเมียมึงคนตาบอดนี่ยังอยู่ก็รู้ตายโอ่งนานแล้วว่า เมียมึงตายแล้วเออเป็นไรตายพลัดได้เลือนไอ้ตุ้ย น่าสงสารเว้ย เนี่ยจ้าเออคนตาบอดเล่ไม่เห็นพลัดได้เลือนตาย แล้วเมียมึงไปพลัดได้เลือนแกไม่ตายละแกโลตัสจุมพรด้วย ไม่ใช่โลตัสบิ๊กซีไม่ใช่ โอเชียนจุมพรไม่ใช่โอเชียนจุมพร แล้วเมียมึงไปพลัดได้เลือนแกไม่ตายหน้าบ้านกูพุดพุดว่า โอ้รวยเว้ย รวยขนาดบ้านมีได้เลือนชายเทียวเออไม่ใช่ได้เลือน แหลมพลัดได้ไม่ป้อยกูเลือนใหญ่ลงตู้นี่ ลงไปจากกระปีอยู่แค่หน้าเดือเลย และจัดวีนเมียกูไม่อยู่อย่างไร มึงอย่าเล่งเลยกูเล่ง กูเล่งแล้วเดี๋ยวอยู่ปานนั้น นี่อาจารย์เวียดนามรู้จำปรื้อกันแล้วพี่น้องประเทศไทยเยอะ โอ้อย่างนั้นนายน้อยจู้กะ นี่แหละมันจำใจตีสุด เรื่องเมียนี่ผมไม่อยากอ้าแล้วแกอยู่แล้ววีนจ้าใจแล้วไม่ใจจ้าแต่เมียกับลูกผมก็อุบาท เล่มเต็มมาแล้วก็ได้ และลูกมึงอุบาทพันปรือโอ้เวนเออ และเหลือไม่ปั่นได้และไม่มีใครเมื่อลูกกูตั้งเม็ด การนาตีก็ลูกผมไปโรงเรียน ลูกมึงจื้อเลยจื้อหนูเหนื่อยว่า ลูกจื้อหนูเหนื่อยเออกูพอมันหนูหนุ่ย พอดีครูบรรจุไม่มาสอนภาษาไทยตามลูกกูเด็กชายหนูเหนื่อย เธอรู้หรือเปล่าบิดามารดานี่คือใคร ตามเลย ว่าบิดามารดานี่คือใคร ลูกกูยกมือควับรู้แล้วครับคุณครูที่เขารับ ตอบน่าชื่นใจถึงผมเลย และลุงตอบปันเปลือไม่รู้ครับ โอ้นุก บิดามารดายังไม่รู้ ตีลังครูว่ากลับบ้านไปตามผู้ปกครองมา พรุ่งนี้ตอบไม่ถูกและครูตีขี้ฉูดทั้งโรงเรียนเลย ครูครูเออ ลบบ้านมาพอดีวันนั้นกูจังโม รบกับเมียอยู่กันมานั่งหลับมีตัดย่างยุกแก่ใจครัว ตีลังลูมาถึงตามพ่อ บิดานี่คือใคร ตาตอบไม่รู้ต่อเจ้าครูตีแยบ บิดานี่ใครแล้วพ่อ แล้วมึงตอบพันเปลือก็กูนี่แหละ เออกูนี่แหละบิดา ตีลังมันตามเหล่า แล้วมันดานี่ใครแล้วพ่อ แล้วมึงตอบเปลือก็แม่มึงอะไร เจ้านี่ไม่ผ่านนะ บ่จนเจ้ากูป้าจ้องโรงเรียนก็รบต้องจัดเซ็ตกูไม่แต่ลบเดิน กูยับเล่อยู่แค่หน้าทางครูทำเด็กใจหนูเหนื่อย ไปตามผู้ปกครองมายังรู้แล้วครับ บิดานี่คือใครรู้มึงว่าเปลือก็กูนี่แหละ มันเป็นพ่อครูเนี่ย ตีลังครูหน้าขี้ ว่าหนูเหนื่อยเออตั้งตีก่อนลูกเอ้ยตอบไม่รู้นะ แล้วมารดานี่คือใครอะลูก และลูกมึงว่าผ่อนเปลือก็แม่มึงอะไร ว่าครูหยิกตีกี่จุดมัด เอออย่าเหลือใจอง เรียกกูไม่อยากลำเพราะเลย เปรตยุ่มนั้น เอาละถ้าเธอไม่พูดพี่ให้เวลา สักวันหนึ่งความลับมันต้องถูกเปิดเผยแล้วถ้ายังเป็นผัวเมียกันมีความลับด้วยกัน และสักวันหนึ่งจะเจ็บตัวไอ้เมียที่แสนเลว นี่แหละฉันน้อยใจที่สุดนายนุ้ยไม่รู้จำปรือกับเออเนี่ยพวกเมียอยู่กันแล้วมีความลับนิ่มยา นี่คุณบอกผมได้หรือเปล่า ว่าคุณไปตรงกับใจเลยพอของน้องจักดีนานนี่คือเคย ฉันพูดไม่ได้คำสาบานฉันมีกับผู้ชายคนนั้นเอาไว้ถ้าฉันพูดนะผิดคำสาบานเออยามมากันเว้ยคำสาบานนี่เว้ยไม่ดูตามปือเอาแล้ววันนี้ผมลาแม่มนตราก่อนครับก็ให้แม่โจดีและอย่าเออกินข้าวกินปลามั่งอย่าปล้ำหนึกเตรู้แรงนี่ห้าปีจากไม่เคยตรงข้าวมาอยู่แค่ไหนน้องจักดีนะยำไปแล้วกับผมลาก่อนครับ แล้วก็เตือนเพื่อนแม่ไม้แถวนี้จำไว้ด้วยการจ้างผัวจนหรือรวย นั่นก็ง่ายช่วยทั้งน้ำใจแต่ถ้าเราได้ผัวผิด เปลี่ยนยิ่ง นี้ต้องคิด จนตัวตาย ถ้าเราได้ผัวผิด นี่คิดจนตัวตาย หญิงเราเป็นไม้เปลี่ยนหญิงเออ การหน้าใจคนไม่ แม่ไม้ลูกติดต้องคิดไหวมั่งเพราะลูกเรายัง จำเอาไว้เพื่อนแม่ไม้วังไพ ถ้าได้ผัวดีเป็นเมียบายใจ ถ้าได้ผัวติดเรียดานนิสัย ลูกของเราจะงั้นนาพึ่งใครกัน แม่ไม้ลูกติดต้องคิดให้ดีกันนาสามี อย่างไงเหมือนมนท่าฉัน ถ้าได้ผัวดีมีน้ำใจกันลูกเรานั้นนี่จะได้พึ่งพา ลูกโดนพอเลี้ยงก็ไม่เตียงไม่ทำพอเลี้ยงใจดำลูกของแม่ต้องทนทุเรศเรศนะ งาปีผ่านไปลูกสักดีนาไม่เคยต้องเข้ามา ลูกของแม่นั้นว่าอยู่ที่เดิม แม่ตักข้าวมาทานแต่ละมือก็ชีวิตจมใจ แม่จะต้องร้องไห้ น้ำตาแม่ที่หยาดไหล แล้วยกมือไหว้ขอคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยคุ้มครองลูกสักดีนาให้ปลอดภัย งอนนี้ลูกอยู่บ้านเคยลูกสักดีนา ครอบครัวความจนของคุณตาเสงและยายสร้อย ยังได้มีลูกหญิงชายด้วยกันทั้งคู่ลูกชายนายผู้นี้ชื่อว่าบุญธรรมครับ ส่วนลูกสาวเธอมีชื่อว่าจำปา รุ่งวันนี้ยามเช้า ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันที่ชานบ้านพร้อมด้วยนายเคลิบเคลิ้มก่อนปลอยอาศัยบ้านหรือวันนี้จะมีเรื่องราวอย่างอื่นอย่างไรมาพูดคุยกันติดตามต่อมา งอนนี้ได้ควังข้าวลาวเรียงจากเมืองหลวง เทพนิมิตเรียงจบเท้าเจ้าชีวิต ส่งปราประชวนมาหาปีงี้ เรายิ่งใจคนไทยที่เรามีความคิดไล่ต้องช่วยเหลือเจ้าปราณีคาย นั่นคือแก้วสามสี เห็นว่าได้เลิกงามวันนี้เห็นว่าได้ยามลี วันนี้ลาพ่อเมจากที่นี้ข้าวสู่ดงมางาเพย แต่ต้องไปรับเลิศสังคม นาหรือที่ว่าวัด สวัสดีครับพ่อครับแม่ครับ เออหวัดดีลูกเอ้ยไอ้บุญธรรมหวัดดีลูกเอ้ยบุญธรรม นี่วันนี้มึง ดับเนื้อดับตัวขึ้นมาโผนี่มึงจะไปไหนอะลูก พ่อครับ ผมได้ฟังข่าวประกาศจากหัวเมืองเราเทพนิมิต เรื่องพระองค์ท่านเดชเดชะนะพระองค์ทรงพระประชวรหนักมาเป็นเวลาห้าปีครับแพทย์หลวงหลายคนก็ช่วยเหลือไม่ได้เออเรื่องนั้นพอได้เข้า เรื่ององค์ราชาเดชเดชะ พระองค์ทรงพระประชวรหนักมาตอนนี้เป็นเวลาห้าปีแล้วลูกเอ้ยนั่น เราคนไทยนั้นถ้าช่วยได้เราช่วย เราต้องนึกถึงเวลาพระองค์ท่านมีพลานามัยแข็งแรงออกเยี่ยมเยียนเสด็จพี่น้องประชาชนบ้านใกล้เรือนไกล น้ำท่วมน้ำไรพระองค์เสด็จเยี่ยมเยียนหมด ถึงนี้พระองค์ ทรงพระประชวรนี่มึงกิดบันพรือลูก เขาบอกว่าโหรทำนายว่าต้องไปนำพาแก้วสามสีที่ดงมหาภัยครับ ก็จะช่วยเรื่องราชาได้ แก้วสามสีดงมหาภัยถูกต้องครับวันนี้ผมต้องลาพ่อแม่ ไปรับเกลือสังคมที่วัดอาจารย์ โอ้ยสังคมนั่นก็มึงรักกันเลยลูก ไอ้ลูกสังคมนั้นดีบางที่เจอพอแค่วัดวัดดีมาเตกเลยเออ นี่ใช่ดีและสังคมคนนั้นเนอะ แล้ววันนี้มึงไปก็เคยอะลูกไปกับพี่เคลิมครับโอ้ นู่วันนี้มึงไปก็เข้ากันเนยเคลิมครับวันนี้ผมจำเป็นเออ วันนี้ต้องไปกับไอ้บุญธรรมและผมต้องไปรับไอ้เท้าแก้วที่วัด เคยก็ไอ้เท้าแก้ว โอ้ไอ้คนชื่อแก้วนั้นไอ้เท้าก็รู้ใช่ว่ารักกันโอ้ยสุขไหนสุขกันถูกไหนถูกกันแหละผมนี่รักกับมันสดๆรักก็เคย รักไอ้แก้วนั่นแหละ แล้วมึงรักก็ไปแก้วรักกับบันพรื้แล้วโอ้ยไม่รู้แล้วพอสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นมันนัดผมไปร้านค้าว่าสั่งเหล้าสั่งเบียร์มากินเต็มโต๊ะคุณว่า สั่งเหล้าสั่งเบียร์ใช่พอที่จะจ่ายตังค์มันให้ผมจ่ายแต่ร้อนเลยนั่นนั่นนั่น น่ารักไหมคุณวะเออนี่แหละวันนี้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานั้นพอข้อพูดสักทีลูกเอ้ย กูนี่กูอัดอั้นตันใจมานานแล้ว พ่อไม่สบายใจเรื่องอะไรครับพ่อพ่อพูดมาเถอะ ชีวิตกูนั้นความจนลูกเอ้ย อาเจ้ากินคำทำไรทำนากูอุตส่าห์เลี้ยงเมียเลี้ยงหลูตั้งสองคนก็นักพอได้ ไม่น้ำซ้ำนี่ยังมีคนพลอยบ้านมาอาศัยอยู่แล้ว ละเอียดผมงานไม่ทำพึดขี้ครัน บางทีกูไปตัดปาล์มกลับมาไอ้คลืมนอนกรนครากครากครากนี่ กินแล้วนอน แล้วมึงอายไม่อายเลยคลืมใครอายใครอายใครอายเออเออเออ ไม่เชื่อคนถามพี่น้องชาวคออ้อมแถวสี่แยกคำพรเลยที่เออเวลานอนหลับเคยอายละล่วงใช่ โอ้